สวัสดีครับ ขณะนี้ผมนั่งอยู่ที่ศาลาของร้านกาแฟ ภูสามยอดที่บ้านนาวง จังหวัดพัทลุงนะครับ ที่นี่เป็นร้านกาแฟของ ทัณฑสถานแบบเปิด หรือว่าเรือนจำแบบเปิดนะครับ ที่เห็นเบื้องหน้านี่เป็น โคกหนองนาของทางเรือนจำเปิดที่นี่ จะเห็นได้ว่าเป็นสะพานแล้วก็เป็นสระน้ำนะครับ แล้วก็ เบื้องหน้าไกลๆก็จะเป็นภูเขานะครับ ปกติแล้วผมจะเป็นคนที่กลัวความสูงนะครับ ก่อนที่จะเดินมายังศาลาตรงที่ อยู่ตรงนี้ก็ขาสั่นทีเดียว ยิ่งมองออกไปไกลๆเบื้องล่างแล้วก็ไกลๆแบบภูเขาโน่นก็ยิ่งน่าหวาดกลัวทีเดียว แต่ก็เป็นความงดงามของทิวทัศน์ที่นี่นะครับ ตรงนี้เป็นทางเดินที่จะเดินไปยัง โคกหนองนาที่อยู่คนละฝั่งของสระน้ำที่เห็นอยู่เบื้องหน้านะครับ เดี๋ยวจะลงไปดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันนะครับ เป็นทางเดินที่จะลงไปโคกหนองนาที่เห็นจากเบื้องบนเมื่อสักครู่นะครับ
ก็ได้แค่นี้เท่าที่มีแค่เพียงหัวใจ
ทางเดินเป็น บันไดไม้ไผ่ครับ แต่ละขั้นนี่ค่อนข้างจะสูง ก็ต้องระมัดระวังในการเดินนะครับ ก็ทางเดินค่อนข้างชันทีเดียวครับ ทางเดินเป็นไม้ไผ่เป็นลำ แก่ๆแต่ก็เดินได้ไม่ลำบากมากนักนะครับ เป็นจุดที่ผมอยู่ข้างบนนั้นเมื่อสักครู่นะครับ ตรงที่นั่งกินกาแฟกัน แล้วก็ถ้ามองจากด้านล่างก็จะสูงประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ ลงไปอีกหลายขั้นบันไดไม้ไผ่ทีเดียวครับ ผมจะเดินไปบนบันไดโอ้ไม่ใช่สิเป็นสะพานนะครับเป็นสะพานไม้ดูเผินๆก็เป็น ไม้ น่าจะเป็น ไม้เทียม ผสมกับ ต้นมะพร้าวหรืออะไรสักอย่างที่คล้ายๆกันนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่เดินมาที่นี่ ก็เดินไป ต้องก้มดูสะพานไปด้วยเพราะว่าอาจจะพลาดได้ มาถึงปลายสะพานแล้วนะครับตรงนี้ก็มีศาลาเล็กๆก่อนจะถึง ไร่ แสนอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ อ๋อเขาเขียนว่า1 ไร่ 1 แสนครับ ก็เป็นโครงการดีๆของทัณฑสถานเปิดหรือเรือนจำเปิดของที่ บ้านนาวง จังหวัดพัทลุงนะครับ ทัณฑสถานเปิดบ้านนาวง1 ไร่ 1 แสน ตรงนี้เป็นซุ้มของเสาวรสนะครับเสาวรสกำลังเติบโตแต่ก็ยังไม่พอที่จะปิดกั้นบนหลังคาโครงเหล็กนี้ได้ เข้าใจว่าถ้า เสาวรสโตเต็มที่แล้วก็ปิด หลังคานี้ก็คงจะเป็นซุ้ม เป็นอะไรที่ น่าเดินทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นสามแยกนะครับ สามแยกแล้วก็ทางนี้ก็มีไปอีกไกลทีเดียว แล้วก็เลี้ยวไปทางขวานู้นก็ได้อีกแต่ก็เสาวรสก็ยังโตไม่เต็มที่นะครับมาทางซ้ายมือ ก็ จะ เป็นซุ้มเสาวรสเช่นกัน ตรงนี้เป็นสระที่ น่าจะมีการเลี้ยงปลานะครับ มีบัวด้วย แล้วมาทางซ้ายมือนี่ เป็น ข้าวนะครับเป็นข้าว แต่ผสม ผักตบชวาด้วย ถัดไปหน่อยทั้งซ้ายทั้งขวา ก็จะมีกล้วยครับมีกล้วยเยอะแยะทีเดียว จะเดินกลับแล้วล่ะครับ ก็ต้องเดินขึ้นสะพานที่มาเมื่อสักครู่ ขากลับก็ต้องเดินปีนบันไดไม้ไผ่สูงสูงชันๆแบบนี้แล้วครับ โอ้ย อย่าโอยอย่าโอยโอ้ย ปวดเอวสิครับ วานิช สุนทรนนท์รายงานจากทัณฑสถานเปิดบ้านนาวงจังหวัดพัทลุง สวัสดีครับ